เปิดเรื่องราวสุดประทับใจอดีตพี่เลี้ยงเด็กวัย แปดสิบเอ็ด ปี ยังคงดูแลชายพิการไม่ทอดทิ้งนานกว่า สามสิบเจ็ด ปี หลังจากพ่อแม่ใจร้ายทิ้งลูกชายหนีหายไร้ร่องรอย ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ Daily Mail ค่ะ ซึ่งได้เผยเรื่องราวสุดซึ้งสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะคะ เมื่อจวงมอลลี่ หญิงวัย แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วค่ะ เธอเคยถูกจ้างเป็นพี่เลี้ยงเด็กชายพิการอย่างต้าโถ และยังคงดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำต้าโถ อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ แม้ว่าเธอจะไม่มีความผูกพันทางสายเลือด และไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆ เพราะพ่อแม่ของเขาหนีหายไป นับตั้งแต่ตอนนั้นค่ะย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ จวงมอลลี่ เธอถูกจ้างโดยคู่รักชาวฮ่องกง ที่อาศัยอยู่ในเมืองจินเจียง ขณะนั้น ให้ไปเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลลูกชายที่เพิ่งคลอดค่ะ ระหว่างที่พวกเขาไปทำงานนะคะ แต่หลังจากนั้นเพียงแค่หนึ่งเดือน พวกเขาทั้งคู่กลับทิ้งลูกชายไปอย่างไร้เยื่อใย ทั้งๆที่ลูกเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะตอนนั้นมอลลี่แม้จะไม่มีเงิน แต่ด้วยความสงสาร เธอก็อดที่จะทิ้งเด็กน้อยไว้ไม่ได้นะคะ เธอจึงพาเขาไปด้วยค่ะ นับตั้งแต่นั้นมานะคะ มอลลี่ต้องอาศัยการคุ้ยหาอาหาร และเศษเงินจากกองขยะ เพื่อประทังชีวิตเธอและต้าโถ ยิ่งไปกว่านั้น มันยากสำหรับมอลลี่มากๆนะคะ เพราะเด็กน้อยที่ถูกทิ้งนั้น เป็นอัมพาตตั้งแต่กำเนิดค่ะ เขาไม่สามารถขยับตัวเองได้ แต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่ย่อท้อหรือยอมแพ้แต่อย่างใดนะคะ มอลลี่พาต้าโถกลับมาเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งอยู่ในซากตึกเก่าๆในนครฟูโจว ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนค่ะ ต้าโถเองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะคะ เขาต้องใช้เวลาเกือบทั้งหมดของชีวิตของเขาอยู่บนเตียงค่ะ และต้องได้รับการดูแลอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ดังนั้นมอลลี่จึงต้องคอยทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย และเลี้ยงดูต้าโถให้อยู่รอดต่อไปค่ะ กระทั่งเวลาผ่านมาเนิ่นนานนะคะ เรื่องราวความรันทดของทั้งคู่ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ เธอได้รับเงินบริจาคจากสถานีตำรวจในท้องถิ่น เป็นจำนวนเงินราว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีขึ้นมานะคะ แต่ทั้งนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่มีรายงานว่าพ่อและแม่ของต้าโถจะติดต่อกลับมาหรือไม่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ